ต่อไปเป็นการแข่งขันในรายการที่หนึ่งหนึ่งศูนย์วิ่ง สองร้อย เมตรชายมอต้น ช่องวิ่งที่หนึ่งคณะพึ่งหลวง ช่องวิ่งที่สองคณะพวงแสบ ช่องวิ่งที่สามคณะพวงชมพู และช่องวิ่งที่สี่คณะเบญจมา
เข้าที่ ระวัง
สองร้อย เมตรชายมอต้นนะครับนำโด่งคณะเบญจมาศไปแล้วพวงแสนไล่บี้นะครับไล่บี้พึ่งพวงแสนไล่บี้พวงชมพูพึ่งหลวงบี้แล้วครับเข้าโค้งสุดท้ายเข้าโค้งหนึ่งร้อยเมตรตอนนี้ตอนนี้นะครับโลในสุดพึ่งหลวงพึ่งหลวงโลในสุดนะครับได้เปรียบพึ่งหลวงไปแล้วพึ่งหลวงนำอยู่นะครับตามด้วยเบญจมาศพวงแสนพวงชมพูมาแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ไปเข้าใจแล้วครับพึ่งหลวงพึ่งหลวงเข้าไปแล้วนะครับ เรียบร้อย
ยกมือขึ้นหายใจลึกๆลูกโอ้สุดยอดสุดยอด